ท้องครับ ประกันท้องครับ ประมาณ2 เดือนกว่าครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ครับ มาพ้อกับบ่าวตึงกับบรรยากาศช่วงเช้าครับ เมื่อนี้บ่าวตึงก็มีงัวท้องตัวหนึ่งมาฝากพี่น้อง FC ครับ ท้ายสูง130ครับ ประกันท้องครับบ่าวตึงตรวจท้องเรียบร้อยครับ2 เดือนกว่าครับ โดยประมาณครับ ประกันท้อง100%ครับ นมซีครับแม่นี่ครับท้ายสูง130ครับ มีลูกมาแล้วครับ2โตครับ ประมาณนี้ครับโต3อยู่ในท้องครับพี่น้องครับ ใครสนใจครับพี่น้องครับ ราคาเบาๆครับ เล็บดีคอขาดีครับ เพศสีดำครับสวงบอสุดบอจมครับแม่นี่ครับ งัวสดครับงัวสดครับ บ่าวตึงเปิดไว้ครับพี่น้องครับ 28,000ครับพี่น้องครับปุ้ยครับ ราคานี้ส่งฟรีให้100 โลเลยครับพี่น้องครับช่วงโปรโมชั่นครับลดแลกแจกแถมครับ ลำโตเงาวๆครับนมซีครับ ถ่ายสูง130ครับลำโตยาวหนังหนาครับ เพศสีดำครับพี่น้องครับ ท้อง2 เดือนกว่าครับ บ่าวตึงประกันท้องให้ครับ ตรวจท้องให้2 รอบครับพี่น้องครับเพื่อความมั่นใจครับแม่นี่ครับ สนใจครับพี่น้องครับหางวดทองไปเลี้ยงครับราคาเบาๆครับ28,000ครับ ไก่ๆโทรมาได้ครับพี่น้องครับติดต่อสอบถามกับบ่าวตึงได้ครับแม่นี่ครับ เป็นงัวไทยกลางครับ ลูก3ในท้องครับพี่น้องครับเล็บดีครับ เล็บงามครับพี่น้องครับบอสันบอยาวครับ จมูกสีดำบอฉีกบอแหวงครับ เปลี่ยนเข้าให้ไม่เลี้ยวครับ โอ้แมงวันหลายแห้งครับพี่น้องครับ ช่วงนี้แมงวันอาละวาดครับบริวาบริเวณใดครับหลายคือกันหมดครับ ตามของงัวแน่ตามร้านค้าแน่ครับพี่น้องครับแมงวันครับ หน้าตาสดใสครับ ไปหางวัวทองราคาถึกๆครับพี่น้องครับ28,000ครับ สนใจก็โทรหาบ่าวตึงได้ครับไก่ๆครับส่งฟรี100 โลครับ จัดโปรโมชั่นไปเลยครับ28,000ครับงัวประกันทองครับ ของดีราคาถูกครับพี่น้องครับ FC ท่านใดสนใจติดต่อบ่าวตึงเข้ามาได้ครับถ่ายสูง130ครับ ลูก3ในท้องครับพี่น้องครับ สนใจโทรด่วนเลยครับประกันทกถอนให้15 มือครับ เอา15 มือไปเลยครับพี่น้องครับประกันทกถอนครับ เพื่อความสบายใจของพี่น้องครับพี่น้องครับ งัวอยู่บ้านนาหวาครับอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับอยู่กับของงัวบ่าวตึงคือเก่าครับ บรรยากาศช่วงเช้าๆครับ ลมปล่อยๆครับแต่ว่าฝนบ่ทันมีครับทางปทุมราชครับ โอ้ยเพิ่นอยากกินยาครับพี่น้องครับบ่าวตึงผูกเพิ่นแงนไว้ครับ เดี๋ยวจะกินยี่ละอดเอาข้าวเดียวครับออกกล่องก่อนครับ ออก YouTube ก่อนเดี๋ยวจึงกินครับ 28,000 เท่านั้นครับพี่น้องครับงัวประกันทองครับ น่าสนใจแห้งครับแม่นี่ครับ 28,000 ถ่ายสูง130ครับ ลำโตยาวหนังหนาครับบือลึงมี่ครับ ให้ลูกดีเด้อครับแม่นี่ครับเห็นผลงานมาแล้วเดี๋ยว บ่าวตึงพาเบิ่งผลงานเพิ่นครับ นี่ครับผลงานครับ นี่ครับผลงานครับเป็นลูกสาวเพิ่นครับ แต่ว่าลูกเพิ่นบ่ทันได้ขายครับพี่น้องครับ ผลงานงามๆครับเห็นผลงานมาแล้วครับ ขายแม่ก่อนครับบัดนี้ครับแยกแม่ออกไปครับ 28,000 ครับพี่น้องครับ น่าสนใจครับประกันทองให้แล้วครับ 28,000 ครับพี่น้องครับส่งฟรีได้100 โลครับสนใจต่อรองราคามาได้ครับไกลๆครับ ไกลๆพอรถได้ครับแต่ว่าไก่อาจสิคุยกันอีกที่หนึ่งครับพี่น้องครับ เรื่องการจัดส่งครับค่าน้ำมันไปครับ นาเลี้ยงครับแม่นี่ครับเล่มยาดีนะครับแม่นี่ครับ เล่มยาดีกินยาดีครับไม่มีปัญหาครับ จมูกสีดำครับ งัวกำลังอ้วนครับพี่น้องครับเพิ่นท้องเพิ่นกำลังอ้วนกำลังใสขึ้นมาครับ ให้ลูกดีแน่นอนครับหน้าตาฮึกๆครับให้ลูกดีครับแม่นี่ครับ ผลงานก็ออกมาแล้วครับ2 โตครับ นมซีครับ เล็บงามครับเล็บงามครับเล็บงาม เพศสีดำครับ อ่ะใครสนใจครับโทรหาบ่าวตึงเลยครับ 28,000 ส่งฟรี100 โลครับ ว่าประกันทอง2 เดือนกว่าครับตัวนี้ครับตรวจทองเรียบร้อยครับ2 รอบครับ สุดท้ายนี้บ่าวตึงก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับโอกาสหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับผม ท้องครับประกันท้องครับ ประมาณ2 เดือนกว่าครับ